สวัสดีครับ วันนี้พามาแลรถขุดนะครับ XCMG นะครับ 2154 มาขุด ในบ่อกุ้งนะครับ เมื่อก่อนที่ตรงนี้นะครับเคยเลี้ยงกุ้งนะครับ พี่น้องคงเห็นเป็นบ่อกุ้งทั้งหมดเลยนะครับ เลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับ เมื่อก่อนได้ผลมาก ที่ตำบลขวารามีนะครับอำเภอปากยูนจังหวัดพัทลุง แต่พอเลี้ยงกุ้งไม่ได้ผลนะครับก็แปรสภาพ จากบ่อกุ้งนะครับ มาปลูกปาล์มนะครับ นี่นะครับเนี่ยการขุดนะครับ บ่อกุ้งมันลึกประมาณ ที่ว่าประมาณเมตรห้านะครับ ต้องแปลงนะครับตรงนี้ ครับ คูอาจจะกว้างสักนิดนะครับ ต้องหาน้ำใส่นะครับเพราะถ้าไม่ใส่น้ำดินมันโอ้นะครับต้องหาน้ำอัดไว้ เนี่ยครับ การขุดคูกว้างประมาณ5-6 เมตรนะครับเพราะมันต้องจ่ายดินมากนะครับ ขายขุดคลองนะครับ แปลงนี้ก็ต้องคู่นะครับ ที่ประมาณ2 ไร่นะครับ สนใจติดต่อก้าวมาได้นะครับ ช.เจริญทรัพย์นะครับ จากบ่อกุ้งร้างมาเป็น ปลูกปาล์มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับ